ประมาณนี้คือ เน้นมองไกลๆมองให้ทะลุครับ คือมองทีเดียวเห็นว่าจะไปรูไหนต่อรูไหนอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเล่นหมากฮอตนะครับ เวลาขับรถ ถ้าเรารีบนะครับแบบจะมุดเราจะไปนู่นไปนี่ คือผมไม่ได้มุดเราอะไรมากนะครับก็แบบว่า เพราะว่าต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยครับไม่ใช่มุดแล้วตัวเองแม่งโอกาสชนรถชนโอกาสล้มสูงอะไรเงี้ยไม่เอานะครับ คือเราต้องมุดอย่างใช้สมองอะไรเงี้ย เนี่ยครับอันไหนอันตรายเราก็ไม่ไปครับ อย่าไปเสี่ยงครับคือเราจะเสี่ยงก็ได้ครับจริงๆบางคันขับซิ่งมากเลยแบบพูดปัดพูดปัดเนี่ยเสี่ยงครับ คือจริงๆผมต้องดูแลลูกต่อนะครับคือยังต้องมีลูกให้ดูแลอะไรประมาณเนี้ย แล้วบ้านผมนี่หาเงินคนอยู่งกงกงกคนเดียวเนี่ยแล้วก็ ต้องรักษาชีวิตไว้ครับ เนี่ยครับเราดูขับมาใช่ไหมครับเราดูครับเลนขวาครับเป็นไง เลนขวามีคนขับช้าต่อกันเป็นแถวเราก็ไม่เข้าครับ เรามาซ้ายก่อนครับเราดูเลนขวาจังหวะไหนเลนขวาโล่งเราค่อยไปอะไรเงี้ย แล้วก็เบรกนี่เราแตะตลอดนะครับไม่ต้องห่วงครับ นิ้วผมอยู่ที่เบรกตลอดสองข้างเลยซ้ายขวา Mio มือผมอยู่ที่แตรตลอดครับคือทุกอย่างพร้อมหมดครับ เสี้ยววินาทีอะไรเกิดขึ้นได้หมดครับ รถตัดปุ๊บเบรกบีบแตรพร้อมเบรกอะไรเงี้ย มันปลอดภัยระดับหนึ่งครับบางทีเราก็ต้องมีพลาดบ้าง จะมีเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยก็แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วครับ เนี่ยครับ แท็กซี่ตัดไม่เป็นไรครับ เราไปต่อเราดูเลนขวามันรถมันติดกันเยอะอะไรเงี้ย เคอรี่เอ็กเพรส ติดเคอรี่แล้วครับพอเราติดเคอรี่เราก็ไม่ไปแล้วครับ เนี่ยครับซ้ายมือเห็นรถอย่างนี้ช้าเรามาเลนขวาเลยครับ ไม่มีอะไรครับแต่คันหน้าช้ากว่าเคอรี่ว่ะ ไอ้นี่อะไรวะ คันหน้าเนี่ย TNN อะไรเนี่ย กราฟิก เร็วๆหน่อยครับ สายละ ขับชมวิว ที่หลบให้คนอื่นบ้างก็ดีนี่ครับ ซ้ายก็ไปไม่ได้แล้วครับติดรถเสื้อเขียวช้าครับ เอ้ยขับอย่างนี้ ฆ่ากันให้ตายเลยดีกว่า มุดรูนี้แล้วกัน ไปไม่ได้เลยครับ ติด ไม่หลบเลยครับพี่ ไปได้เอาผมขวางอยู่อย่างนี้ได้เหรอ เอาจี้เนี่ยสองคันแล้วเนี่ยเอา เวรกรรมจริงครับ บางคนขับช้านี่ก็ช้าไม่สนใจใครเลยนะครับ ไม่หลบไม่อะไรเลยนะแม่ง บีบแต่เตือนนิดนึงเราเอาเข้าซ้ายนะครับ มานี่ครับ มันติดยาวอีก รถช้าไม่ค่อยจะหลบให้ครับ ขับกินลมอยู่ขวางอยู่งั้นนะครับ นี่ครับเราออกซ้ายเลยดีกว่า ซ้ายน่าจะเร็วกว่าครับ ขวามันคนส่วนใหญ่ก็ชอบขับขวาครับ ไปดูขวาอย่างเดียว โอ้โหออกมาไม่ดูอีกแล้วคันนี้ แย่มากครับ ขับรถไม่ดูหลังนี่ ตายเร็วนะ โอ้ย หลุมท่อชีวิต เห็นรถบิ๊กไบค์บางคันไม่ใส่กระจกนะครับกระจกหลังอ่ะ คือใส่ไปเลยครับมันอันตรายไม่มีกระจกขับรถ มัน บอกเท่แต่มันอันตรายกับตัวเรามันก็ไม่คุ้มกับชีวิตเรา นะครับ หลบรถคนนึง ไปเข้าข้างหน้าแล้วกันครับ ก็เล่นขับชิดขวากันซะทุกคันเลยอะไรเงี้ย โอ้พี่ช้าอีก แซงทันไหมเนี่ย มาแล้วครับ เป็นพี่วินนะครับ เนี่ยเราเล็งไปเลยครับเราจะออกเลนไหน ซ้ายว่างไหม มองไปเลยครับขับ เนี่ยรถแม่งติดเข้าซอยกันเนี่ยดูดิ คือสงสัยจะอร่อยแล้วเข้าซอยอะไรเงี้ย คนเลยไปติดเข้าซอยกันเยอะครับผม เข้าซอยนะไม่ใช่เข้าซอย ข้างหน้าติดครับเราออกซ้ายเลยครับไปเลยครับจัดไปบิดหมดออกครับ เฮ้ย ใจเย็นครับพี่ พ้นไหมเนี่ยพ้นครับ รถตู้เข้าไปแล้ว เราก็ตามครับ ระวังครับรถปีกซ้าย ไปเลยครับ ซ้ายเอาขวาโทษครับผม มาเร็วกันทั้งนั้นแต่ละคัน จะดูรถหลังตลอดครับไม่ต้องห่วงครับ น้ำมันจะหมดครึ่งถังแล้วครับ นี่ครับเป็นไง Mio ตัวแรง ว่าแต่เอ๊ะก็ลืมอัดกล้องเปล่าวะ อ๋ออัดแล้วครับคุยอยู่คนเดียวคิดว่าลืมอัดกล้องนี่บรรลัยนะครับคือ พูดกับทุกคนอะไรเงี้ย อธิบายนั่นอธิบายนี่ลืมกดอัดกล้องนี่ โคตรเสียแบบ เสียดายเปลืองน้ำลายเลยครับผมอย่างนั้นโอ้โห กดอัดตั้งนาน เฮ้ยลืมอัดกล้องอะไรเงี้ย โอ้ติดยาวเลยว่ะเนี่ยครับเราคือเห็นอนาคตไม่สดใสครับออกซ้ายไปเลยครับเอาวันนี้ทำอะไรวะคุยโทรศัพท์อีก แม่งหนักกว่าเก่าอีกเว้ย อนาคตมืดมนเลยทีเดียวครับเลนนี้ ชิบหายละโอ้โหซ้ายนี่ก็อะไรเนี่ยขวาก็คุยโทรศัพท์ โอ้ไม่นะพี่ ไปดิ บัดซบมากครับ คุยโทรศัพท์อะไรตอนนี้เนี่ย ไฟแม่งเขียว โหเนี่ยครับแซงซ้ายทุกคันครับ โอ้ยมีกล้องด้วยคันนี้ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้โหรถติด รถติดรถติดดูหลังเขา เสียจังหวะเลยครับ นี่ครับเรามองแล้ว ผมเห็นคันหน้าสุดมันช้าละผมออกซ้ายเลยครับดูรถหลังก่อนแล้วก็ ซ้ายไม่น่าจะมีรถเยอะครับนี่ครับคือ เวลามุดก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยครับ นี่ครับ เอา บันไลละเจอเลนนี้ช้ากว่า ซ้ายมีรถครับอย่าเพิ่งไปเอารถหมดก็ไปครับ รออะไร ก็ดูขวาครับมีขวาอยู่เปิดไฟเลี้ยวขวาด้วยนะครับเลี้ยว นี่ครับไปละ นี่ครับ ติดยาวเราจะเข้าซ้ายแล้วก็รีบออกซ้ายครับ รถมาไหมไม่มีครับไปเลย ไม่มีรถครับไป ซ้ายไประวังรถครับ มันตรงกันแน่เลยตรงหรือซ้ายวะ ซ้ายไหมซ้ายครับคันเขียวเราก็ซ้ายตาม ต้องระวังนะครับบางทีเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปอ้อมไปปาดข้างหน้าเนี่ยคือรถบางคันอาจจะตรงไปนะครับ ไปละ ตึกนี้ไม่เสร็จสักทีนะครับสร้างไม่รู้กี่ปีละตัว R เนี่ยตึกตัว G หรืออะไรเนี่ย ดูรถขวานะไม่มีรถมอเตอร์ไซค์มาก็ไปเลยครับไฟเขียวด้วยอ้าวไฟเขียวเราก็ต้องรีบระวังรถครับพี่ เฮ้ยไปดิ โอ้โหแม่งเอ้ย ไฟเขียวมันช้าอีก แต่ละคัน โอ้ โอ้ยถ้าพี่จะช้าหลบไปเถอะนั่นส้มเลย แย่มากครับ ผมซิ่งไปหรือเขาขับช้าครับ หลบเอา เซ็งเป็ด เสียเวลาเลย เสียไปหนึ่งไฟแดงเอามอไซค์เทโค้งครับ นี่ เขียวแล้วไปเลย ไป นี่อะไรพกอะไรมาครับ ดูรถกันนะครับดูรถดีๆ เขียวแล้วครับไปครับ ปาดขวาอย่างนี้ ใจเย็นครับพี่ ทำไมไม่ค่อยดูรถกันเลยวะ ขวาโทรศัพท์ขับช้าครับไปซ้ายเลยครับ เฮ้ยทำไรกันวะเนี่ยโอ้ยตายตายตาย ขับช้าอย่างเงี้ยครับ เล่นโค้งนิดนึงครับระวังรถครับ โอเคไม่มีรถครับไปแล้วครับ ระวังรถหักใส่ครับ บีบแต่นิดนึง พี่โอเคขอบใจที่พี่มอง บางคันหักใส่ไม่มองเลยนะครับผม วินวินวินไปแล้ว ระวังรถยูเทิร์นครับ ครับ speed Mio ครับแป๊บหนึ่งครับมอเตอร์ไซค์ระวังออกมา นี่ครับ ความเร็ว101ละ หน้ามียูเทิร์นนะครับระวัง อยู่แม่งถ้า3เลนเลย แท็กซี่2เลนนะครับ นี่ครับต้องระวัง เกียร์ออโต้นี่ขับเข้าเมืองสนุกครับมันเลยครับ โอ้ย นี่ครับสาวก46ครับ ไฟเขียวพอดีไปเลยพี่ ไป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  ไปเลย เอาไฟแดง หรือเราจะเลี้ยวตรงนี้ครับ ก็น่าเลี้ยวนะ ไฟหน้าดีกว่า เขียวแล้ว แย่งกันเลี้ยวกลับรถนะครับดูดิครับ ชีวิตกรุงเทพ ตรงนี้เขาก็ห้ามกลับหรอวะรถ ไม่ให้กลับเราจะไปกลับตรงไหนวะ นี่ครับกลับกันเต็มครับห้ามกลับรถ ก็ยังดีกว่าเขียนห้ามกลับบ้านครับอะไรเงี้ย ไฟแดงครับข้างหน้าไม่รีบครับ ไปเรื่อยๆครับชิว หลบเอาครับ นี่ครับ วันนี้ไม่เจอสี่สูบเลย ชิวหายครับคันนี้อ๋อชิวกันแดดครับ เขียวไหมเขียวแล้วไปเลยนะครับ ไปเลยนั่นแหละเขียวไปแล้วครับ คันแรกแล้วกัน นี่ครับขับมามันไม่ดู ผมหันกล้องไปให้ดูเฉยๆครับว่าขับมาไม่ดู เสียบอย่างเดียวครับ ไม่สนใจใคร เราเลี้ยวซ้ายครับ วินมันก็ไม่ดูอีกโอ้ แต่ละคัน ขับรถนี่ไม่มีสมองอะไรหรือไงเนี่ยอย่าให้ด่านะ ข้างหน้าดูข้างหน้าอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ย คือข้างหน้ากูห้ามชนเงี้ยข้างหลังช่างแม่งตัดหน้าใครอะไรเงี้ย ทีก็น่าโมโหนะครับ มันเจอเยอะครับ ขับรถไม่ดูหลังเนี่ยหักออกมาเบียดซ้ายเบียดขวาไม่ดูใครเลย ก็ใครที่ไม่ค่อยดูหลังนี่ก็ มาฟังคลิปผมเนี่ยผมไม่ได้ว่านะคือแต่ผมก็อยากให้ขับกันปลอดภัยกันหมดอะไรคือดู กระจกหลังกันบ้างอะไรเงี้ย รถบางคันเขากำลังจะแซงอะไรเงี้ยคุณไปปาดเบียดใส่หลบอะไรเงี้ย แถวนี้อันตรายครับ บอกตรงๆนะครับ แต่เรา Mio มาก็สบายใจครับ Mio นี่มีที่ค้ำเท้ายันเวลาชนนะครับผม ช่วยได้เยอะครับงงไหมล่ะ คือ เนี่ยครับตรงเท้านะครับ กดลงไปที่เท้าลงแรงแล้วเอาปลายเท้าจิกยันตรงเนี้ยไว้ครับตรงเนี้ย คือเวลาชนนี่คือกำแฮนด์แน่นๆครับแล้วก็ปลายเท้าจิกลงครับให้น้ำหนักลงไปที่ขาให้หมด เพราะเวลาชนรถเราจะไม่ล้มนะครับ แต่ถ้าชนแรงๆก็ไม่แน่ครับต้องดูที่องศามุมที่ชนด้วยครับ มอไซค์ออกมาไม่ดูครับ รถเก๋งเลยเบรกนี่ครับวินอีกแล้ว เวลาผมขับถ้าผมจะชนนี่ผมจะจิกเท้าลงพื้นเต็มที่ครับเพื่อเอาไปยันนะครับ ตุ้มอะไรเงี้ยคือ เราปลอดภัยระดับหนึ่งครับ ข้อมือก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับ ใครเอาดัมโบผมมาจอดแถวเนี้ย ให้มาซื้อก๋วยเตี๋ยวนี่ขับมาแถวนี้เลยเหรอคนใช้ที่บ้านแหม บอกให้ซื้อก๋วยเตี๋ยวเอาดัมโบมาขับ จอดเล่นแถวนี้โถ ดูดิให้ผมขับ Mio มาทำงานเนี่ยโคตรเอาเปรียบเลยคนใช้ที่บ้าน กี่โมงไม่รู้นะครับ Mio ไม่มีเวลาบอกเลย นี่เราแบ่งแยกกันแล้วเนี่ยสองกลุ่ม กลุ่มแก๊งซ้ายกับขวาอย่างเงี้ย ไปแล้วครับพี่น้อง นี่พ่อบ้านที่บริษัทครับพี่ศักดิ์ ไปละ Mio คันเล็กครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ